เราจะดูยังไงครับว่าทีมเราอะครับมันไม่ไปข้างหน้ามันเพราะอะไรใครล่ะคือตัวปัญหา
ใครล่ะคือตัวปัญหาหรืออาจจะ
<laughs> อาจจะ
<laughs> เป็น คุณหรือเปล่านะแน่นอนค่ะการเป็นหัวหน้าที่ดีมันคือ role model เนาะการเป็นแบบอย่างที่ดีคนที่นำทีมได้อะพี่คิดว่าอันนี้ให้เราลองดู4 checklist อันนี้เบื้องต้นก่อน
บางองค์กรนะครับเขาก็จะใช้วิธีการโปรโมทคนในมากกว่าที่จะเรียกคนข้างนอกเข้ามาเพื่อที่จะให้เกิดการเติบโตของพนักงาน
ถ้าเราคือคนเก่าณวันที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วเรา up ขึ้นมาเป็นหัวหน้างานอะเราอาจจะต้อง มี performance อะไรบางอย่างที่ทำให้เพื่อนๆยอมรับหรือทีมยอมรับได้ว่าเรามีมากพอที่จะ lead เขากับอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเราไปเป็นคนใหม่ในทีมนั้นที่เราไม่ได้รู้จักใครเลยในทีมนั้นอยู่ดีๆเราจะมาเอาวิธีการของเราอะที่เราคิดว่ามันดีอะไปสวมเขาเลยอะอันเนี้ยเขาน่าจะไม่รับถูกปะ
โหแต่ว่าพอฟังแล้วอะครับมันก็กลายเป็นแบบ คนจะมาเป็นหัวหน้าเนี่ย แบกรับ อะไรไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็พอสมควรถ้าเรามองในมุมกลับมาที่ความเป็นหัวหน้างานว่าเราจะสร้างทีมยังไงให้ทีมของเราประสบความสำเร็จอะเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเรายึดติดกับอะไรมากเกินไปหรือเปล่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เก
จ้า
วันนี้ครับผมซัวมีประเด็นคำถามอันนี้อาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวนิดนึง
อือหือ
ก็อยากถามว่าพอเราต้องมาทำงานเป็นทีมเนี่ยครับต้องบริหารทีมครับ เราอยากจะสร้างทีมให้เก่งเนี่ยครับผมแต่ไม่รู้ครับว่าจะจัดการมันยังไง
อืม
อันนี้พี่เกดมี คำแนะนำยังไงบ้างหรือว่าใครล่ะคือตัวปัญหา
ใครล่ะคือตัวปัญหาหรืออาจจะ
<laughs> อาจจะ
<laughs> เป็น คุณหรือเปล่านะ
<laughs> หรือเปล่า
หรือเปล่า
เราจะดูยังไงครับว่าทีมเราอะครับมันไม่ไปข้างหน้ามันเพราะอะไร
เรามาคุยกันเรื่องปัญหาก่อนเนาะว่า
ครับ
ที่ทีมมันไปไม่ไปข้างหน้ามันเป็นเพราะอะไรพี่ก็คิดว่ามันน่าจะมีจากหลายเหตุปัจจัยเนาะก็ลองมาดู
อืม
checklist ดังต่อไปนี้เนาะอย่างแรกเลยก็เริ่มจากตัวเราก่อน การที่เราเป็นหัวหน้าอย่างแรกเลยเรามีทักษะการบริหารจัดการหรือไม่
อืม
หรือถ้ามีเรามีมากน้อยแค่ไหนเนาะสองคือเรามีทักษะในการสื่อสารมากน้อยแค่ไหน
อืม
สื่อสารในที่นี้ก็คือเราสามารถอธิบายเราสามารถส่งต่อข้อมูลหรือเราสามารถในการที่จะนำข้อมูลที่เราได้มาจากทางฝั่งผู้บริหารเนี่ยถ่ายทอดหรือว่าอธิบายให้ทีมเข้าใจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะนี่ก็จะเป็นสื่อสารหรือว่ารับข้อมูลการฟังกันอะไรอย่างนี้ด้วยนะนะคะ
อืม
ข้อ3นะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่เราเข้าใจใน process การทำงานที่เราทำอยู่มากน้อยแค่ไหนด้วยคือหมายถึงว่าการที่เราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราจะไม่ได้ดูแค่ในส่วนของงานของเราเนาะแต่เราต้องเข้าใจภาพรวมของงานทีนี้เราเข้าใจภาพรวมของงานที่เราทำมากน้อยแค่ไหนนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบ3หลักๆเนาะส่วนอันที่4ที่อยากจะเพิ่มเติมและขาดไม่ได้เลยก็คือเรามีภาวะผู้นำในตัวเองมากน้อยแค่ไหน
อืม
ภาวะผู้นำในที่นี้พี่ยก2ผู้นำก็คือผู้นำตนเองก่อนนะ
ครับ
กับผู้นำคนอื่น ผู้นำตนเองก็คือเราสามารถมีความสามารถในการจัดการบริหารตนเองนำตนเอง มีวินัยในตนเอง หรือทำในสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ก่อนไหม เพื่อที่เราแน่นอนค่ะการเป็นหัวหน้าที่ดีมันคือ
อืม
role model เนาะการเป็นแบบอย่างที่ดี แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเราสามารถนำตัวเองได้ แน่นอนการจะนำคนอื่นมันก็จะเป็นส่วนที่เราสามารถทำได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าพอลูกน้องเห็นเราอะลูกน้องเขาไม่ได้ทำตามเราจากสิ่งที่เราพูดถูกไหมเขาทำตามเราจากสิ่งที่เราทำ
ครับ
เพราะฉะนั้น
เห็นเป็นตัวอย่าง
ใช่เห็นเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นนำทีมคนที่นำทีมได้อะพี่คิดว่าอันนี้ให้เราลองดู4 checklist อันนี้เบื้องต้นก่อนค่ะ
ครับผมโหแต่ว่าพอฟังแล้วอะครับมันก็กลายเป็นแบบ คนจะมาเป็นหัวหน้าเนี่ย แบกรับ อะไรไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
ก็พอสมควร
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมติมือใหม่อย่างเงี้ยครับแบบ เราอาจจะแบบใช้วิธีการแบบ มีประสบการณ์ทำงานและลาออกเปลี่ยนงานเพื่อที่จะได้แบบว่า up ตัวเอง up level ให้กลายเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาควรจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่าควรจะต้องมีแบบ ไอ้ checklist เห็นแล้วครับว่าสี่ข้อเนี้ยแต่ถ้าเกิดในรูปธรรมอะมันมีวิธีการหรือขั้นตอนอะไรยังไงบ้างไหมครับ
โอเคพี่ขอยกตัวอย่างเคสหนึ่งละกันเพิ่งมีเคสนี้มาปรึกษาพี่เขาอ่ะจะเปลี่ยนงาน
ครับ
แล้วก็เดิมอ่ะเขาเป็น specialist เนาะซึ่ง specialist เนี่ยมันจะทำงานที่อาจจะอยู่ในมุมที่เขาเชี่ยวชาญแต่ไม่ได้มีลูกน้องแต่ทีนี้งานใหม่ที่เขาต้องการนะที่เขาจะขึ้นไปอ่ะมันเป็น
อือฮึ
director ซึ่งแน่นอนมันมีทีมที่จะต้อง under เขาทีนี้คำแนะนำของพี่ก็คือว่าสิ่งที่เราน่าจะต้องดูเลยคือหนึ่งเราต้องเข้าใจ scope ของหน้าที่ของเราในตำแหน่งนั้นๆก่อนว่าคำว่า director หรือ manager หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องไปทำเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างเราต้องศึกษาและทำความเข้าใจมันก่อนขอบเขตเนื้องานของเราคืออะไรอันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้เนาะสิ่งต่อมาก็คือว่าเราต้องรู้ว่าทีมของเราที่เราจะไปดูแลคือใครเราจะไปคุยกับใครเราจะต้องไปประสานงานกับใครเราจะต้องไปมอนิเตอร์กำกับดูแลหรือว่าติดตามใครอันนี้ถ้าเราเข้าใจในบริบทตรงนั้นมันก็จะช่วยได้มากเลยในการที่เราจะสามารถบริหารจัดการได้นะคะ3ก็คือว่าพอเราเข้าใจใน2มุมนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องมาลองดูว่าในส่วนของการบริหารจัดการตรงนี้เราจะออกแบบวางแผนอย่างไรให้มันสามารถไป fit in กับบริบทที่คนเหล่านั้นเขาอยู่ของเขาอยู่แล้วทีเนี้ยมันก็ต้องมีอยู่2มุมเนาะถ้าพี่มองในมุมนี้ก็คือเราก็ต้องดูว่าเราคือคนเก่าหรือเราคือคนใหม่ที่เข้าไปอยู่ในทีมนั้น
ครับ อือฮึ
ถ้าเราคือคนเก่าณวันที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วเราอัพขึ้นมาเป็นหัวหน้างานอะอันนี้การวางตัวหรือว่าการปรับตัวของเราก็จะต้องเป็นในรูปแบบหนึ่งเช่นเราอาจจะต้อง มี performance อะไรบางอย่างที่ทำให้เพื่อนๆยอมรับหรือทีมยอมรับได้ว่าเรา มีมากพอที่จะ lead เขานะคะอาจจะเป็นความสามารถความเชี่ยวชาญหรือทักษะบางอย่างที่เรามีมากกว่า กับอีกส่วนหนึ่งคือถ้าเราไปเป็นคนใหม่ในทีมนั้นที่เราไม่ได้รู้จักใครเลยในทีมนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราต้องไปเป็นหัวหน้าเขาอ่ะ
อืม ครับ
อันเนี้ยเราก็ต้องไปศึกษาบริบทของ culture หรือว่ารูปแบบของทีมงานที่เขาทำงานกันอยู่ก่อน อยู่ดีๆเราจะมาเอาวิธีการของเราอะที่เราคิดว่ามันดีอะไปสวมเขาเลยอะอันเนี้ยเขาน่าจะไม่รับถูกปะเออมันอยู่ดีๆมันก็แบบมาเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องไปเข้าใจเขาก่อนว่าที่มาที่ไปก่อนหน้านี้เขาทำกันมายังไงแล้วเราจะเอาวิธีการใหม่ๆถ้าเราเห็นว่ามันมีวิธีการใหม่ๆเนี่ยนะคะในการที่เราจะเข้าไปประยุกต์ใช้กับทีมเนี่ยเราจะสามารถค่อยๆใส่ไปยังไงบ้างอันนี้เราก็ต้องมาใช้ศาสตร์และศิลป์ในการจะเข้าไปเจรจาพูดคุย
อือฮึ อืม ถ้าเกิดฟังอย่างเงี้ยมันจะมีทั้งสองมุมนะครับแบบว่ามุมก่อนสมัครอย่างเช่นแบบต้องประเมินตัวเองว่าตัวเองอะ fit in กับหน้าที่ที่ต้องการจะสมัครหรือเปล่า
อืม อืม
กับอีกสองก็คือพอได้ตำแหน่งแล้ว เราก็ต้องไปดูศึกษาวัฒนธรรมองค์กรอีกทีหนึ่งเพราะว่าตอนซัวว่าทุกคนที่สมัครงานหรือว่าอยากจะโปรโมทย้ายงานค่อนข้างมั่นใจว่าตัวเองทำได้ แต่ว่าสิ่งที่ไปเจอหน้างาน
อืม
มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คิด
อ่า
แล้วพอไปเราไปเจอหน้างานเนี่ยครับแล้วเราต้องปรับตัวต้องอะไรเงี้ยมันมีเครื่องมือไหมครับหรือว่ามัน ทำยังไงถึงเขาเรียกว่าเตรียมความพร้อมของตัวเราเงี้ยครับผมที่จะให้มันไป
อืม
fit in หรือว่าจะทำแบบพาทีมอะ ให้ประสบความสำเร็จตามที่เราคิดไว้
อ่าพี่ว่าตัวเราอะสิ่งหนึ่งที่คนเราในปัจจุบันต้องมีเลยเนาะก็คือ adaptability เนาะหรือทักษะในการปรับตัวอันเนี้ยจำเป็นมากๆเพราะว่า
ครับ อือฮึ
แน่นอนไปอยู่ที่ไหนจะเป็นตัวค่าตัวเดิมคนเดิมอย่างเงี้ยมีอัตรามีอีโก้ของเราไปอยู่ในที่นั้นอะพี่ว่าความโอกาสการรอดอะน่าจะยากแน่นอน
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการปรับตัวจะเป็นทักษะที่สำคัญที่เราต้องมีสองคือทักษะการเรียนรู้นะคะ
อือฮึ
หลายๆองค์กรมีเรื่องของทักษะการเรียนรู้ที่แบบเขาต้องการให้มีในตัวพนักงานทุกคนคำว่าเรียนรู้ในที่นี้เราอาจจะไม่ได้แค่ศึกษาในเชิงแบบทฤษฎีหนังสือหรือวิชาการหรือเนื้องานนะแต่มันคือการศึกษาเรียนรู้เรื่องคนเพราะเราทำงานกับคนถูกปะ
อ่าครับ อืม
แล้วยิ่งเราเป็นหัวหน้าเราต้องบริหารคนการที่เราอ่านคนไม่ออกเราไม่เข้าใจคนอันนี้จะมีปัญหามากเลยในการไปทำงานกับคนอื่น
ครับ
นะคะ3ก็คือในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการที่เราจะต้องมีความเชี่ยวชาญหรือในเรื่องขององค์ความรู้อะไรเราบางอย่างหรือเทคโนโลยีบางอย่างที่เราจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับทีมได้พวกนี้อาจจะเป็นศาสตร์หลายๆอย่างที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมไปในการที่เราจะเตรียมขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนาะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าโดยภาพรวมแล้วพี่คิดว่ามันคือทักษะที่เราจะต้องกลุ่มตัวเองหรือเตรียมตัวเองสำหรับการจะเป็นหัวหน้าคน
ครับ
และอย่างที่บอกค่ะแน่นอนว่าความเป็นผู้นำความมั่นใจในการที่เราจะบริหารจัดการทีมได้มันเกิดจากการที่เราจะต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเรามีจุดแข็งอะไรเรามีความสามารถอะไรในการที่จะไปช่วยในการบริหารจัดการทีมนั้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็จะต้องเอาประสบการณ์เข้ามาในส่วนของการพัฒนาด้วย
ใช่
มาดู
ใช่ซึ่งในประสบการณ์ตรงนี้ต้องพูดแบบเผื่อไว้นิดนึงนะว่า
อ่า
ประสบการณ์อ่ะมันจะต้อง
<laughs> มันมีทั้ง
<laughs> มันมีทั้งดี และไม่ดีนะคะ แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าประสบการณ์มันคือหนึ่งใน learning ของเรา นั่นไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราเคยประสบความสำเร็จในที่หนึ่งจะไปประสบความสำเร็จในอีกที่หนึ่งเสมอ
ครับ อืม
มันมี case study ด้วยนะที่พี่เคยอ่านมา มันจะมีเคสหนึ่งที่เป็น
ครับ
CEO ท่านหนึ่งอันนี้เป็นเคสในต่างประเทศนะคะ ก็เคยประสบความสำเร็จในการแบบบริหารบริษัท retail
อืม
ขนาดใหญ่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ได้รับการซื้อตัวย้ายไปอยู่ใน retail อีกเจ้าหนึ่งก็
อืม
success ในครั้งที่2นะด้วยการทำ pattern เดิม
ครับ
แต่พอไปอยู่ในบริษัทที่3นะคะ business มันเป็นคนละ business อะแต่เขายังใช้ mindset เดิมวิธีการคิดเดิมวิธีการเดิมไปบริหารไอ้บริษัทที่3ปรากฏว่าบริษัทที่3ล่มนะ ไปไม่รอดนะคะขาดทุน
อืม
พอมันประกอบมาถอดบทเรียนดูอะเราก็พบว่ามันเกิดจากวิธีคิดของเขาที่เป็น CEO เนี่ยแหละที่เขาใช้ความสำเร็จเดิมๆอะไปอยู่กับที่ใหม่
ครับ อืม ซึ่งมันอาจจะไม่ match กัน
ๆใช่ อันนี้ก็คือเขาอาจจะไม่ได้อ่านบริบทของธุรกิจหรือความเหมาะสมตรงเนี้ย
อืม
ถ้าเรามองในมุมกลับมาที่ความเป็นหัวหน้างานว่าเราจะสร้างทีมยังไงให้ทีมของเราประสบความสำเร็จอะเราก็ต้องกลับมาดูตัวเองด้วยว่าเรายึดติดกับอะไรมากเกินไปหรือเปล่า
อืม
อืม
อ๋อพูดถึงยึดติดนี่ก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งครับว่า บางองค์กรนะครับเขาก็จะใช้วิธีการโปรโมทคนในมากกว่าที่จะเรียกคนข้างนอกเข้ามาเพื่อที่จะให้เกิดการเติบโตของพนักงาน
อืม อืม อืม
แล้วเราก็อาจจะยึดติด pattern ว่าอ่ะคนเนี้ยได้โปรโมทมาจากการทำงานหนักหรือการทำงานเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่พอขึ้นมาเป็นหัวหน้าอย่างเงี้ยครับแล้วจะต้องพาทีม บางทีก็อาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้ไหมครับ
อืม ก็เป็นไปได้ค่ะก็เกิดจากได้จากหลายสาเหตุอย่างที่เล่าไปตอนแรกเนาะว่าเรามี checklist เบื้องต้นนะคะแต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูก่อนว่าคนที่เขาขยับ
ครับ
step ขึ้นมา
อือฮึ
เขาขยับ step จากการที่เขาเป็น operation ที่เก่งมากคือปฏิบัติงานได้เก่งแต่ว่าเขาอาจจะ
ครับ
skill การ manage มันอาจจะยังไม่ถึง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรก็จะต้องมีการเตรียมความพร้อมเขาก่อนที่จะขยับให้เขาสามารถทำงานได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะรวมไปถึงการคำว่าการเตรียมความพร้อมเขาตรงนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมเขาว่าณวันหนึ่งที่เขาจะต้องมาดูแลทีมอะ skill อะไรที่จำเป็นที่เขาจะต้องมี พี่ยกตัวอย่างเนาะ ตอนที่พี่ค่อยๆขยับโปรโมตตัวเองเนาะจากแบบเซลล์พี่ไม่ได้พี่เป็นลูกทีมแล้ววันหนึ่งพี่ต้องขึ้นมาเป็นแบบ
ครับ
coaching พี่มีต้องไปดูแลน้องหรือไปดูแลทีมอื่นๆอย่างเงี้ย
อืม
สิ่งที่เขาต้องเตรียมให้ก็คือskill การโค้ชที่ต้องมีแล้ว ซึ่งการโค้ชมันก็ไม่เหมือนการสอนงานด้วยนะ
อืม
นะคะ
ซึ่งอันนี้ต้องเรียนถูกไหม
ใช่ซึ่งอันนี้ต้องเรียนนะคะก็ต้องมี
ครับ
skill การโค้ช skill การfacilitate ก็คือแบบ
อืม
ทำให้ทีมมันสามารถดำเนินงานไปได้นะคะเอื้ออำนวยต่อการที่จะให้ทีมสามารถปฏิบัติงานให้ประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องมี skill อื่นๆเช่นเขาก็จะมีคลาส leadership เนาะให้เราเรียนเนาะนะคะซึ่งไอ้ skill ทั้งหมดที่เขาให้คนเป็นหัวหน้าเรียนเพื่ออะไรก็เพื่อให้ตัวของหัวหน้าเนี่ยพัฒนาทักษะขึ้นมาและสามารถเอาทักษะที่ได้พัฒนาขึ้นมาตรงนี้ไปบริหารจัดการทีมได้ทั้งหมดทั้งมวลในการเรียนเนี่ยมันไม่ได้เรียนเพื่อให้ตัวเขาได้แค่องค์ความรู้
ครับ
แต่ต้องเอาองค์ความรู้เนี้ยไปประยุกต์ใช้กับทีมได้ด้วย
อื ถ้าอย่างเงี้ยมันจะกลับมาในประเด็นเรื่องอย่างเช่นองค์กรนะครับโซว่า ทั้งคุณรับคนใหม่เข้ามาหรือคุณโปรโมทคนเก่า ตัวองค์กรคุณเองอะเตรียมพร้อมแค่ไหนที่คุณเลือกใครแล้วคุณจะ groom เขาให้เป็น team leader ยังไง
อืม
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในมุมขององค์กรเนี่ยเขาสามารถเตรียมตัวหรือว่าเขาสามารถเซตอย่างเช่น จัดไปเลยว่าคนที่จะมาเป็น leader เป็น team leader เนี่ยต้องเข้าหลักสูตรนี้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 ก่อนถึงจะคุณจะได้พูฟว่าคุณได้กลับไปบริหารงานจริงได้อย่างถูกต้องเนี่ยครับ
โอเคพี่ต้องเล่าอย่างนี้เนาะว่าในการเรียน เนี่ยจริงๆถ้าตามหลักทฤษฎีเนี่ยเราจะมีคำว่า70 20 10
อือ
70 20 10คืออะไรนะคะใน framework ของการพัฒนาคนเนี่ย 10% ที่เราพูดถึงเนี่ยคือการเรียนในห้องนะ
อืม
แปลว่าบริษัทส่งพนักงานไปเรียนเนี่ยนับได้แค่ 10% ของการเรียนรู้ทั้งหมด
ครับ
นั่นหมายความว่า 10% ที่เขาเรียนไปอ่ะอาจจะไม่ได้คือเคยไหมเข้าคลาสแล้วแบบออกมาแล้วก็ลืมว่าเรียนอะไรวะวันนี้
ถูก ตอนในคลาสอินมาก
อินมากสนุก
แต่พอตอนหยิบมาใช้
ยังไงนะ
<laughs> ยังไงนะ
ยังไงนะกลับไปทำเหมือนเดิมถูกปะ
<laughs> ถูก
เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาคนหรือพัฒนาทีมให้เก่งอ่ะ
ครับ อืม
มันไม่ได้หยุดที่การเรียนใน คลาสเรียนเท่านั้นแต่มันจะต้องมีองค์ประกอบอีก2ส่วนก็คือ20อ่ะ20คืออะไรก็คือการ
อืม
coaching และการ feedback
ครับ
ซึ่งการ coaching และการ feedback เนี่ยก็จำเป็นจะต้องเป็น skill ที่ต้องเรียนนะคะ
อ่า
ถ้า feedback ไม่ดี
เขาเรียกว่าเรียนทักษะแต่สุดท้ายก็คือต้องไปฝึก
ต้องไปฝึกไปฝึกในการ
อืม
coaching ไม่ว่าจะเป็นการ
ครับ
coaching น้องนะคะแล้วก็ให้ feedback น้องรวมถึงตัวเองก็ต้องเป็นมี
ครับ
mindset ในการที่จะรับ feedback ด้วยนะคะซึ่งเราสามารถไปดูในคลิปครูลูกแก้วได้นะคะเรื่องการรับ feedback เราเคยพูดไว้เรื่องนี้แล้ว
อ่า โอเคครับผมและอีก70
ค่ะ และอีก70ก็คือการที่เราจะต้องทำให้เกิดประสบการณ์ตรงจากการเรียนรู้จากหน้างานค่ะมันก็จะมีหลายวิธีด้วยกันอย่างเช่น on the job training เนาะ
อือฮึ ครับ
การ shadowing อย่างเงี้ยค่ะพี่ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเราเป็นหัวหน้ามือใหม่เราต้องการจะฝึกน้องให้เก่งขึ้นสิ่งที่พี่ยกตัวอย่างพี่เลยละกันตอนนี้เนาะตอนนี้พี่ก็มีน้องที่เป็นเซลล์ในทีมถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่พี่ต้องทำก็คือพี่จะไม่ใช่แค่แบบอธิบายน้องว่าอันนี้ตืดๆไปอ่านนะแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอา เขาเรียกว่าอะไร เอาเนื้อหาที่เราจะต้องให้หรือว่าสิ่งที่เขาจะต้องขายลูกค้าหรือ product
อืม
พี่อธิบายแค่นี้เธอเอาไปอ่านเองอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่แค่นั้น
อุ๊ยแต่ว่าเป็นอย่างนี้กันเยอะนะหลายองค์กรจะมีเล่มอ่ะมีเล่มแบบว่าอ่ะ
คู่มือ
คู่มือ เวลา orientation อะไปอ่านมาว่า product เรามีอะไร สิ่งของเรามีอะไรก็ไปอ่านมาทำความเข้าใจก่อนซึ่งอันนี้มันถูกไหมจริงๆหรือว่ามันก็ควรเป็น basic knowledge ที่เราควรต้องมีอยู่แล้ว
อันนั้นเป็น basic knowledge เป็นพื้นฐานค่ะแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆเจอหน้างานจริงใช้ยังไงเนี่ยคือปัญหาทีนี้วิธีการที่เราจะต้องทำใน
อืม อ่า ครับ
70% ที่เหลือเช่นเราอาจจะต้องพาน้องออกไปกับเราในการเจอลูกค้า
อืม
แล้วให้น้องดูว่าเอ๊ะเราทำอย่างนี้ นะคะมันเป็นอย่างนี้ตัวอย่างมันเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่เราจะต้องไม่จบแค่ให้น้องดูเราเป็นตัวอย่างคือเราต้องถอดบทเรียนด้วยว่าอ่ะวันนี้เราได้เรียนรู้อะไร อ่ะเราเห็นพี่ทำอะไรเป็นตัวอย่าง อ่ะไหนเราถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงไหนซ้อมให้พี่ดูหน่อยซิอย่างเงี้ยค่ะหรือบางทีอย่างเงี้ยพี่
อืม
ให้น้องเนี่ยออกไปนำเสนอพี่ก็ต้องให้น้องมาซ้อมนำเสนอกับพี่ก่อนแล้วค่อยไปนำเสนอกับลูกค้าแต่ว่าเราอ่ะยังอยู่เป็น backup ให้นะถ้ามันพลาดตรงไหนเงี้ยเราก็จะ in charge ให้อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันคือการประกบค่อยๆดูแลเขาจนเขาอะทำได้
อืม
อันเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าสิ่งอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าแน่นอนการ engage การรู้สึกว่า ความเป็นเขาเรียกว่าอะไรความเป็นทีมเนาะที่น้องจะ trust เราน้องจะเชื่อเราน้องจะ
ครับ
สามารถที่จะทำตามเราได้อะมันก็จะมีมากขึ้นเพราะเขาเห็นไงว่าเราทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วเราไม่ได้ทิ้งเขาไปไหนเราก็ยังอยู่กับเขาอยู่ตลอดในขณะที่
ครับ
บางคนน่ะที่อาจจะเข้าใจผิดว่าการเป็นหัวหน้างานคือการสั่งอ่ะ
อืม
อันเนี้ยอาจจะทำให้ทีมอ่ะรู้สึกว่าอ้าวไม่มาทำเองล่ะ <laughs> ว่าสั่งก็ทำเองสิอย่างเงี้ย
อา แล้วก็บางทีทำถ้าเกิดสมมติเป็น feel นั้นปุ๊บอะทำแบบเขาเรียกว่าปิด มีกำแพงอะทำให้เสร็จแต่ไม่ได้ทำให้ดี ก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อย่างหนึ่งที่เราจะสามารถทำให้ทีมไปต่อได้คือการช่วยกันคิดช่วยกันทำเนาะเพราะฉะนั้นในกระบวนการในการพัฒนาอีก
อืม
70% ที่เหลือมันอาจจะไม่ใช่แค่การ OJT หรือการ shadowing แต่การช่วยกัน
ครับ
brainstorm หรือการ discussion ก็จำเป็นเช่นเดียวกัน
ครับ
การ discuss อย่างเช่นเราอาจจะต้องเอาน้องมานั่งคุยในประเด็นที่เราคิดว่าเราอยากพัฒนางานให้ดีขึ้นแล้วเราก็คุยกันเลยว่าเอ้ยมันจะดีขึ้นได้ยังไงนะไหนช่วยกันคุยซิเพื่อหาข้อสรุปแล้วก็พัฒนางานต่อไปอันเนี้ยเราก็ได้น้องก็ได้
ครับ อือฮึ ครับ
เราสามารถช่วยกันแชร์ได้นะคะ
ครับ อ่าครับผมถ้าอย่างนั้นน่ะ ซัวขอสอบถามนิดนึงว่าของเราอ่ะเป็นสถาบันก็คือ IPA เนี่ยครับก็คือสถาบันสอนเกี่ยวกับ
อืม
Inner Power หรือว่าแม้กระทั่ง Soft Skill ตัว Skill Strategy ต่างๆเนี่ยครับมันจะถือว่าเป็นแค่10%ไหมครับ
โอเคเป็นคำถามที่ดีค่ะ
อือฮึ
คือจริงๆอ่ะสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดขึ้นก็คือเขาสามารถนำทักษะหรือการเรียนรู้ในห้องเรียนไปใช้ได้จริงใช่ไหมคะ
ครับ อือฮึ
ซึ่งจริงๆน่ะในสถาบันของเราอ่ะสามารถช่วยออกแบบได้นะทั้ง10 20และ70
อืม อ่า
มาพูดคุยกันได้นะคะสามารถทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะ
เพราะว่าต่างกันใช่ไหมด้วย step การทำงานหรือว่าระยะเวลามันต่างกันหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพัฒนาเนี่ยถ้าเรามองว่าเราให้เขาเรียนเป็นชิ้นชิ้นชิ้นน่ะ
อืม อือฮึ
มันก็ได้แหละคือมันจะซ่อมชั่วคราวพี่ใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
พี่พูดกับลูกค้าเสมอนะว่า training ไม่ใช่ยารักษาทุกโรค
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าการทำ training อะถามว่ามันดีไหมใช่มันคือการ upskill reskill การเพิ่มพูนความรู้
ครับ
แต่ในความเป็นจริงคือสิ่งที่มันจะต้องสามารถทำให้เกิดขึ้นได้จริงๆอะมันคือการติดตามประเมินผลแล้วก็การออกแบบระยะยาวเพื่อดูว่าคนคนหนึ่งอ่ะจะเติบโตจากจุด
อืม
A ไปจุด B ไปจุด C เนี่ยเราจะมีวิธีการในการดูแลเขายังไงซึ่งตรงนี้สถาบันเราช่วยในการดูแลตรงนี้ได้นะคะ
อือฮึ อืม อืม
อืม
แล้วก็อย่ามองแค่ว่า10%คือส่วนน้อย
อืม
ถ้าคุณไม่เตรียม10%คุณจะไป20แล้วคุณจะไป70ยังไง
ใช
ถูกไหมค่รับมันก็คือต้องแต่ละทีละ step
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะพี่อาจจะพูดอ้างอิงทฤษฎีการเรียนรู้เนาะ
ครับ
โดยทฤษฎีการเรียนรู้เนี่ยพื้นฐานของการจะเรียนรู้อะไรแล้วสามารถนำไปสังเคราะห์วิเคราะห์จนถึงขั้นประยุกต์ใช้ได้เนี่ยนะคะ
อืม
มันเริ่มจากการจำนะ
อืม
จำเข้าใจและถึงจะประยุกต์ใช้ ถ้าเราไม่สามารถที่เราจะรู้พื้นฐานข้อมูลได้อะเราไม่สามารถจำเอาง่ายๆวันนี้เราไปขายสินค้าสักตัวนึง
อืม
เราจำข้อมูลสินค้าไม่ได้อะ
อืม
แล้วเราไม่เข้าใจว่าไอ้สินค้าตัวนี้มันใช้ยังไงอะแล้วเราจะไปอธิบายกับลูกค้าได้ยังไงถูกไหมคะ
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นการเรียนมันยังจำเป็นต้องเป็นพื้นฐานตรงนี้อยู่แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะขยับมากกว่าการจำเข้าใจเนี่ยจนไปถึงประยุกต์ใช้เนี่ยเราจะสามารถให้เขาอะ
อืม
ใช้การที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ไปสร้างสรรค์ไปวิเคราะห์ไปประเมินแล้วก็ไป พัฒนางานของเขาให้ดีขึ้นได้ยังไงสิ่งต่างๆเหล่านี้มันต้องผ่านการออกแบบทั้งหมดเลยนะคะซึ่งจริงๆเกดก็สำหรับตัวพี่เองอ่ะพี่ก็อยากแนะนำให้ทุกองค์กรอ่ะวางแผนการพัฒนาองค์กรหรือพัฒนาคนในระยะยาวแบบนี้เพราะว่ามันประหยัดเงินกว่านะเอาจริงเอาจริงมันประหยัดเงินกว่ามากกับการที่เราแบบอันนี้เป็นเทรนด์ก็ให้เรียนอันนี้แบบแล้วสุดท้ายพนักงานก็อาจจะแบบออกมาคือตอนอยู่ในห้องอ่ะมันอินแหละมันได้แหละแต่พอถึงเวลาที่เขาต้องไปทำจริงเราเห็นได้ยังไงว่าเขาใช้มันแล้ว
อืม อืม ครับ อืม ถ้างั้นนะครับผมอย่างที่พี่เกดบอกไปว่าของ IPA เราอะก็คือมีการดีไซน์แล้วก็ออกแบบให้
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติถ้าเราเป็นคนที่อยากเตรียมความพร้อมตัวเองดีกว่า เพราะว่าเราอยากเติบโตเงี้ยครับผม พี่เกดมีคอร์สแนะนำหรือว่ามี step ไหมว่าเราควรเรียน1 2 3อะไรเป็นขั้นเป็นตอนยังไงบ้างสำหรับการที่จะเป็น ผู้นำทีม
โอเคถ้าสำหรับพี่เนาะสมมติคนที่จะเริ่มไปเป็นผู้นำทีมเมื่อกี้เรามี checklist เบื้องต้นไปแล้วใช่ไหมคะพี่อยากให้เราเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือเรากลับมาดูเรื่องของการสื่อสารของเราก่อน
ใช่ครับ
การสื่อสารของเราเป็นยังไงบ้างนะคะก็เราก็จะมีคลาสที่เกี่ยวกับการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟังเนาะเรื่องการสื่อสารให้ตรงประเด็นนะคะหรือว่าเรื่องของการที่เราจะ
อื ม
โน้มน้าวอะไรพวกนี้นะคะก็จะเป็นคลาสเกี่ยวกับการสื่อสารเนาะพอเราสามารถสื่อสารสามารถ เอาใจครองใจคนในทีมได้แล้วนะคะมันก็จะมีคลาสเกี่ยวกับการที่เราจะ
ครับ
coaching การตั้งคำถามนะคะเพื่อให้เราสามารถเอาศาสตร์ตรงนี้ไปใช้ในการพัฒนาทีมงานได้ด้วยนะคะนอกจากนี้สิ่งที่อยากให้เรียนด้วยควบคู่กันไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาทักษะทางอารมณ์ซึ่งแน่นอนค่ะเราเป็นหัวหน้านะคะ
อืม อืม อืม
วันๆล้านเรื่องนะคะ1วันพันเหตุการณ์ถูกไหมการจะจัดการบริหารอารมณ์ตัวเองหรือการจัดการอารมณ์ตัวเองให้เราสามารถอยู่ใน state ที่ดูแลบริหารจัดการทีมได้อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันพี่คิดว่าอันนี้เป็น key หลักๆเลยที่คนเป็นหัวหน้าจำเป็นจะต้องมี
ครับ อืม
นะคะแต่ถ้าสำหรับองค์กรไหนที่อยากจะให้ทางเราช่วยในการพัฒนาในส่วนของการวางแผนอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องมาวางแผนดูกันแล้วก็เราสามารถทำแบบประเมินให้ได้นะว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ของคนในองค์กรคุณเป็นยังไงนะคะแล้วก็เราจะเอาแบบประเมินตรงนี้มา
ครับ อืม อืม
เรียกว่าให้ทำประเมินก่อนเพื่อเราจะได้ดูว่าตรงไหนที่เหมาะกับองค์กร
อ่าครับ
ตรงนี้ก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกด้วย
อ๋อโอเคก็คือครบถ้วนสมบูรณ์ถ้าเกิดไม่ว่าจะเป็นตัว ผู้เรียนอยากเรียนด้วยตัวพัฒนาด้วยตัวเองหรือว่าตัวองค์กรมองเห็นแล้วว่าคุณอาจจะมี
อืม
talent คุณอาจจะมีหมายมั่นปั้นมือใครไว้อะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมติมีทักษะหรือมีคอร์สอะไรเข้าไปช่วย groom เขาอ่ะมันก็จะยิ่งทำให้องค์กรเติบโตไปได้อย่างแบบรวดเร็ว
อาใช่ค่ะ
แล้วก็ ย่นระยะเวลาสำหรับวันนี้ก็คิดว่า ข้อมูลต่างๆก็คือจะสามารถ ลองเอาไปเขาเรียกว่า คนที่อยากจะขึ้นมาเป็น leader อยากจะเป็นหัวหน้าลองมาดูนะครับว่าคุณยังขาดอะไรหรือว่าคุณอยากพัฒนาตรงไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเรามาได้
อืม
เพราะว่าบางทีคุณอาจจะคิดว่าคุณ เข้าใจในสิ่งนั้นดีแล้วแต่ในความเป็นจริงแล้วคือถ้าได้ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เราก็จะได้คำตอบที่ย่นระยะเวลาแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถมาพูดคุยมาคอมเมนต์ได้คุณอาจจะมาแชร์ในมุมมองของคุณที่เป็นหัวหน้าอยู่แล้ว
อืม
หรือว่าลูกน้องคุณเคยเจอหัวหน้าแบบไหนอยากส่งหัวหน้าคุณมาเรียนเหลือเกินหรืออะไรครับแม้กระทั่งประเด็นที่คุณอยากจะให้ทางเราอะครับ มันคาใจอะมันแบบหาผู้เชี่ยวชาญมาช่วยตอบให้หน่อยอาจจะแบบไม่กล้ากระซิบคนในมาคอมเมนต์บอกกันได้เป็นนิรนามนามแฝงอะไรยินดีนะครับผมและสุดท้ายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการเราด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ